ครั้งแรกที่ไปบอกไอ้ไม้ที่ฉันบอกว่าท้องลมท้องลมอะ
อืม
มันก็ส่งเหมือนเอาอัลตราซาวด์ปลอมอะไปให้ไอ้ไม้ดู
อืม
แต่ว่าไม่ได้ส่งให้ไมค์คนเดียวหรือยังไง
เอาความจริงป่ะ
เออ
เออเออเล่าเลยไหนๆแล้วเล่าเลยอ่ะ
เธอ รู้เยอะ
เออ ไหนๆเล่าเลยมดดำอ่ะ
เธอบอกฉันไหมร้องไห้
ส่งให้อีเปรมบุษราคำวงด้วยอีเปรมก็เพื่อนฉันถูกต้องป่ะ
เออ มีใครอีกมีใครอีก
อีกคนนึงอย่าไปยุ่งกับเขา
ซาร่าซาร่ายังไงซาร่า
วานินกับลูก
ท่านผู้ชมฮะก่อนอื่นก่อนที่จะไปให้หมดในระหว่างที่เราดำเนินรายการอยู่ทางอมรินทร์ก็ได้เอาคลิปเสียงลงแล้วหลายๆสถานีตามอินเทอร์เน็ตได้เอาคลิปเสียงลงไปบ้างแล้ว
ค่ะ
ท่านผู้ชมมาครั้งหนึ่งฉันเคยเล่าไปบอกว่าจำได้ไหมฮะ ท้องลม
อืมอืม
จำเรื่องท้องลมได้ไหม
อืม
จำได้
อ่ะวันนี้
อืม
คำว่าท้องลมฉันก็ไม่ได้อธิบายว่าท้องลมมันคืออะไร
ค่ะ
หมายถึงว่า Sarah
อืม
เคยไปบอกกับเปรม
อืม
วันนี้ไอ้เปรมมันมีครอบครัวไปแล้วไม่ต้องไปพูดถึงมันเยอะแต่ก็จะเล่าให้ฟังเปรมบุษราคำวงครั้งหนึ่งเคยคบกับ
ค่ะ
Sarah
ค่ะ
อืม
ก็บอกว่าท้อง
อืม
อืม
ปรากฏว่าก็ส่งผลอัลตราซาวด์ส่งผลในอะไรไปให้ดูว่ามีลูก
เออ
อืม
ปรากฏ ผลนั้นก็มาส่งให้ไมค์อีก
ค่ะ
อืม
ไมค์พิรัตน์อีก
ค่ะ
อืม
บางคนถามว่าเฮ้ย มานั่งอ่านข่าวอย่างนี้มักจะมีคอมเมนต์ฉันรู้เดี๋ยวสักพักจะมีคอมเมนต์โลกสวยไม่สงสารหลานไม่สงสารเด็กเหรอ อ่ะก็พูดกันตรงๆวันนี้ฉันก็คุยกับคุณหนุ่มกรรชัยคุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าเวลาเราอ่านข่าวก็จะมีคอมเมนต์อย่างนี้แหละไม่สงสารแม็กเวล แม่เขายังไม่หยุดพูดเลย ถ้าวันนี้แม่เขาหยุดพูดทุกอย่างจบ
อืม
ถูกต้องไหมฮะ
อืม
แต่ล่าสุดนี่บอกว่ามีคลิปเสียงอะไรใช่ไหมที่เจ๊บอก
อืม
ถูกต้องวันนี้
คลิปเสียงหลุดมา
มันเป็นดราม่าน่าจะร้อนละอุสุดๆฮะ
ค่ะ
เพราะว่าคลิปเสียงเนี่ยเอาความจริงนะ
อืม
Sarah เป็นคนปล่อยเอง
อันนี้ปล่อย
Sarah นั่นแหละเป็นคนปล่อย
Sarah ปล่อยเองเหรอ
ทำไมเธอมั่นใจว่าเป็น Sarah ปล่อย
เป็นผู้หญิงปล่อยมา
เธอมั่นใจได้ยังไงเธอ
นะ
แต่ถ้าฟังคลิปเสียงแล้วฉันว่าใช่
ผู้หญิงปล่อยมา
เพราะว่าเสียงฝั่งของผู้หญิงมันชัดกว่าเสียงของฝั่งนี้
เพราะว่าครั้งหนึ่งก็บอกว่าโอเครอเขาแถลงข่าวเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวนะ
อืม
ซึ่งเนี่ยเขาก็ออกเดินสายแถลงข่าวคุยแสบชอบแถลงข่าวกับเรื่องนี้ต้องถึงบอยที่ทีมงานฉันอยากไปทำนี่มโนต้องไปฝึกนะฮะเรื่องนี้ต้องถึงบอย
ค่ะ
นะฮะ นะครับ ปรากฏว่า
ค่ะเจ๊
วันนี้ทุกคนจะต้องแบบว่าไปฟังการแถลงของเขา
อ่า
อืม
เขาก็ออกสายเดินสายออกรายการปรากฏเขาเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวคือช่วงหนึ่งเนี่ยผลมันเป็นลบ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 หมดเลยจำได้ไหม
อืมอืม
ครับ
ผลไปถึงเขาลบหมดเลย
อืม
อืม
ปรากฏว่ามันก็มีเสียงสนทนาโต้ตอบฮะ
อืม
ไหมเขาถามงี้เราไปฟัง1 นาทีกว่าๆนะฮะ
อืม
1 นาที 20 วิท่านผู้ชมเชื่อว่าถ้าสมมติคุณเล่นออนไลน์คุณอะไรแล้วเนี่ยคุณได้ฟังกันบ้างแล้วล่ะแต่เดี๋ยวขอเปิดในรายการแฉสดๆ
อืม
อ่ะฟัง
ค่ะ
You จำวันที่ I ไม่มีที่ยืนในสังคมได้ไหม
วันไหน
วันที่ออกมาโจมตีไอกันกระหน่ำนู่นนั่นนี่อะ ตอนแม็กเกิดอะ
แล้ววันนั้น you ช่วยอะไรปะล่ะ
you ได้คิดถึงไหมว่าแบบไอจะมีรายได้ประทังชีพต่อ
แล้วตอนนั้นไอขออะไรจาก you ปะ
ในขณะที่ you เหยียบไอขึ้นไป
ทำไมต้องคิดอะไรแบบนั้นน่ะ
อยู่ในวงการแล้วก็หาเงินได้
ทำไมต้องคิดอะไรแบบนั้นน่ะ you คิดว่า I ต้องการเหยียบ you เหรอ you คิดอะไรของ you อยู่ you คิดอะไรของ you อยู่อ่ะ you คิดทำไม you คิดเป็นทำไม you ความคิดนี้ you ไม่เคยเปลี่ยนเลย you รู้ปะ I โคตรไม่เข้าใจเลยอะ
ความคิดไอไม่เคยเปลี่ยนนะ
you คิดตลอดว่า I ทำร้าย
ความคิดไอไม่เคยเปลี่ยนไอเคยเปลี่ยน
ใช่ you คิดตลอดว่า
ความคิดไอเคยเปลี่ยน
I ทำร้าย you you วนกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้วไอ้ตอนที่ I ท้องหรือมีลูก you วนกลับมาได้ไงว่า I ตั้งใจเหยียบ you หรืออะไร
ก็เพราะว่าตอนที่อยู่ท้องมันคือแผนของยูไง
แผนบ้าอะไร you จะบ้าเหรอทำไม
ทั้งลูกเป็ดทั้งอะไรต่ออะไร
I ต้องทำลายชีวิตตัวเองด้วยไม่เข้าใจ
นี่คิดว่าไอไม่รู้เรื่องอัลตราซาวด์ปลอมอันนั้นที่ไปก๊อปปี้มาจาก Google แล้วก็ Photoshop งั้นเหรอ
You
นี่คิดว่าไอไม่รู้จริงๆงั้นเหรอ
I ท้องแม็กเวล you จะบ้าปะเนี่ย
อ้าว
โอ้ยเจ๊ฉันสงสารเด็กจังเลยอ่ะ
อืม
ฮะ
เออ
สรุป ครั้งแรกที่ไปบอกไอ้ไม้ที่ฉันบอกว่าท้องลมท้องลมอะ
อืม
มันก็ส่งเหมือนเอาอัลตราซาวด์ปลอมอะ
อืม
ไปให้ไม้ดู
แต่ว่าไม่ได้ส่งให้ไมค์คนเดียวหรือยังไง
เอาความจริงป่ะ
เออเออเล่าเลยไหนๆแล้วเล่าเลยอ่ะ
เออ เธอ รู้เยอะ
เออ ไหนๆเล่าเลยมดดำอ่ะ
เธอบอกฉันไหมร้องไห้
ส่งให้อีเปรมบุษราคำวงด้วยอีเปรมก็เพื่อนฉันถูกต้องป่ะ
เออ มีใครอีกมีใครอีก
อีกคนนึงอย่าไปยุ่งกับเขา
เหรอเหรอเหรอ
เพราะอีกคนนึงเนี่ย
อ่ายังไง
กูยังกลัว
อ่าโอเคโอเค
นะ
อืม
สาแบบโอเคเอารู้กันเอาก่อนมีเปรมบุษราคำวงคนหนึ่งแต่ไอ้เปรมมันไม่ยอมรับ
อืม
อืม
ค่ะเจ๊
ถูกเพราะว่าตอนนั้นไอ้เปรมก็คบกับ
อืม
Sarah อยู่2 ปีแต่ใน
ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างที่ไอ้เปรมคบกับ Sarah อยู่2 ปีก็มีไอ้ไม้นี่แหละเข้ามา
อืม
แสดงว่าไอ้ไม้อ่ะมันรู้มาตลอด
ค่ะ
อืม
มันรู้มาตลอดว่าเฮ้ยแรกๆ Sarah ไม่ได้ท้อง
อืม
มันก็เลยมีกรณีท้องลมเกิดขึ้นไง
ตอนที่เป็นข่าวตอนนู้น
ถูก
อืม
เราลองไล่เรียงกันสิ
อืม
อืม อืม
ไม่เจ๊แล้วเจ๊ได้คุยกับพี่ไม้ตอนเช้านี่ใช่ไหม
มันก็คุยคือคันอีก๊อฟไงมันคุยกันอยู่แล้วแต่ไม่ได้มาคุยเรื่องนี้เรื่องออกมา
นางหน่อยไหมนางร้องไห้ไหมอ่ะ
มันก็เศร้ามันบอกว่าทำไมจะต้องออกมาพูดกับมันอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าฉันถามว่าจะต้องเอามาบอกมึงไม่ต้องมาออกรายการกูแล้วมึงหยุดออกเถอะ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คือ
ถ้ามึงรักลูกมึงหยุดออกทีวีมันบอกใช่
อืม
ไอ้ก๊อฟมันก็บอกใช่มันไม่ออกแล้ว
อืม
มันไม่ออกอีกแล้ว
อืม
มันพูดเลยมันไม่ออกถ้ารักลูกต้องหยุดออกทีวี
อืม
อืม
หลังจากที่ Sarah เขามาเปิดใจโดยยอมรับว่าโอเคละมีลูกสาวเนี่ย2
ค่ะ
เดือน
อืม
ใช่
นะน้องเอมิลี่อย่าไปอันเนี้ยนะครับกับแฟนใหม่วาดิ
ชื่อเอมิลี่ อืม
มดีใช่ไหมเขาชื่อวาดิมดี
ชื่อวาดิมวาดิม
วาดิมดี
ค่ะ
อ่า
เป็นนายแบบชาวยูเครน อายุ22 Sarah อายุ33
โอ้โห
ห่างกัน13 ปี เอา
11
เออ11 22นะอายุ 22กับ
ซึ่ง เอาจริงๆป่ะ
อืม
จนถึงตอนเนี้ย ก็มีข่าวเมาส์กันอยู่ว่าผู้ชายเนี่ยแก้วไปแล้ว
อ่ะฉันมีแชท
เธอมีแช
อุ้ย
เจ๊บอก
ทนั่นไงดาด้ามี
อุ้ย
อ่ะนี่มา
แชท
คุณดาด้า
เธอดู
ไม่คืออย่างนี้
ดา ไปเอามาจากไหน
เดี๋ยวหยิบให้เลยค่ะเดี๋ยวหยิบให้เลยเดี๋ยวหยิบให้เลย
เอามาจากเอามาหยิบไปขอโทรศัพท์หน่อยขอโทรศัพท์หน่อย
เนื้องานเธอดีนะคุณ
ดาด้ามีแชท
ล่าสุด
ดาด้าดีนะคุณดาด้าวันนี้นะ
ฉันเพิ่งไปเผือกมา
เหรอ
ไปเอามาต้องบอกด้วยจากเจ๊มอย108ใช่ไหม
ไปเอามาจากเจ๊มอย 108อ่ะ
เจ๊มอย
เจ๊มอย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ
108 ฮะ
เจ๊มอยคือใครอ่ะ
หนึ่ง
เจ๊มอยคือ
เจ๊มอยก็คือว่าคืออย่างนี้เนื่องจากว่าแฟนคลับของไมค์พิรัตอ่ะเขาจะเป็นทีมแบบแม่จีนอ่ะคนจีนอ่ะเนื่องจากว่าวาดิมเนี่ยคือ
อืม ครับ อืม
Sarah บอกว่าตอนนี้วาดิมติดอยู่ที่ประเทศจีนไปเป็นนายแบบอยู่ที่นั่น
อืม
และตอนแรกคือสัมภาษณ์ในรายการคุยแซบโชว์บอกว่า
อืม
plan ว่าจะแต่งงานเนี่ยวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ติดโควิดก็เลยต้องเลื่อนไปก่อน
แต่ปรากฏว่าติดโควิด
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยแฟนคลับจีนอ่ะเขาก็เลยไปถามวาดิมแบบ
ครับ
inbox ไปในอินสตาแกรม
อ่า
ก็ประมาณแบบเนี่ยมันมีแชทโชว์มา แต่คำมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อย
ไม่เป็นไรคุณพูดไป
นิดนึงนิดนึง
สุภาพนะ
พูดไป
นิดนึง
ก็ประมาณว่าแบบถามว่าความเป็นยังไง แล้ววาดิมก็พูดว่า I'm unfollow her ก็คือแบบ
ฉันได้ unfollow เข้าไปแล้ว
unfollow ไปแล้ว ใช่ and after this she blocked me
ก็คือง่ายๆตอนนี้ถ้าสมมติคุณไปดู Sarah ก็ได้ unfollow ผู้ชายไปแล้วแล้วก็บล็อกแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะคะ ที่ได้ติดต่อกันคือเดือนพฤษภาคมเนี่ยแปลประมาณนี้นะคะ แล้วก็แฟนคลับชาวจีนก็เลยส่งแบบลิงก์ต่างๆ ที่แบบว่า Sarah สัมภาษณ์มาอะไรอย่างเงี้ยให้วาดิมดู วาดิมบอกจริงเหรอ
อืม
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็เลยวาดิมก็เลยอธิบายบอกว่า all her friends เพื่อนของเธอทุกคนเนี่ย is like she ก็คือเป็นเหมือนเธอนั่นแหละ และใช้คำว่า snake really
งูเหรอ
โอ้งู
งู
แล้วแฟนคลับบอกเราก็แบบว่าเขาก็ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็
ฉันแปลออกคำเดียวนะงู
they works in a group ก็คือเขาทำงานกันเป็นทีม
เขาทำงานกันเป็นทีม
อ่ะ I know it ผู้ชายพูดว่า I know it แล้วก็แฟนคลับจีนอ่ะก็เลยบอกว่า when she want to hurt someone เวลาที่เธออยากจะทำร้ายใครสักคนหนึ่งน่ะก็จะทำแบบนี้ และ and her friend single mom วาดิมพูดว่าในกลุ่มเพื่อนของ Sarah ทุกคนเป็น single mom หมดเลย she used her friend ก็คือใช้เพื่อนของเธอด้วย เสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ก็บอกว่า with same problem ก็คือว่าใช้สถานการณ์แบบเนี้ยตลอดตลอดว่าแบบท้องท้องอะไรอย่างนี้
เหมือนเดิมปัญหาเดิมเดิม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เธอ <laughs> ไม่ควรอ่านเลยอ่ะ
โอ้นี่แรงนี่
อ่านไป
เอาอันนี้แรง
แรง
อันนี้แรง แล้วก็บอกว่า แล้ววาดิมพูดว่าเขาอะเชื่อไหมมากกว่านะ
เอาง่ายๆฉันพูดอะไรให้ฟัง
เออประมาณเนี้ย อ่ะเขาบอกว่าพูดตามตรง
เอา ฟังก่อนนะ
อ่ะมา
ถึงเวลาที่ต้องบอกวันนี้พี่หนุ่มมันก็พูดไปแล้วในข่าวใส่ไข่ วาดิมกับไมค์ก็คุยกันตลอดฮะ
เออ วาดิมพูดว่าเนี่ยเขาเชื่อไหมมากกว่า
เขาคุยกันตลอดเขามีการคุยกันมาตลอดเขารู้ความจริงหมดทุกอย่าง
แต่มีหนึ่งประโยคที่วาดิมพูดใน box เนี่ยในข้อความนี้บอกว่าวาดิมบอกว่าเลิกกับ Sarah แล้ว นี่ไง บอกว่า but then I break up and I see แล้วก็ได้เห็นว่าหลาย ๆ คนอ่ะพูดถึงเขาเยอะมาก แล้วเขาก็เลยบอกว่าไม่น่าล่ะทำไมคนไทยถึง unfollow เขา
อ๋อ
แล้วก็ใช้คำนี้พูดถึง Sarah เธอ
ก็คือเหมือนประมาณว่า stupid bitch อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาง่ายๆ
อืม อืมอืม เนี่ยประมาณเนี้ยเอาง่ายๆก็คือแบบนี้แหละ
คือปรากฏเอาง่ายๆอันนี้คือฉันบอกแล้วไงครั้งหนึ่งแฟนคลับจีนอย่าไปเล่นกับเขา
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเขาขุดจริงๆเก่งไม่เก่งอะมึงแฟนคลับจีนไปคุยกับ
ติด จริง ติดต่อวาดิมได้อ่ะ
ไปติดต่อแล้วเขาตอบมาหมดเลย
อืม
ว่าตอนนี้สถานการณ์จริงๆวันนี้ Sarah ไปสัมภาษณ์เรื่องนี้ต้องถึงบอยใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องถึงบอยว่าไม่ได้เลิกกัน หัวเราะอะไรครับ
เริ่มตรงที่ต้องถึงบอย
ต้องเดินต้องที่ถึงบอย
มีหลายบอยนะ
ไม่ใช่บอยนายเอ็นเก่าไง
อ๋อตกใจ
เดี๋ยวบอยช่องวันพี่บอยช่องวัน
ก็อ้าวแต่คนก็จำได้ว่าบอยนายเอ็นนั่นแหละเอาง่ายๆนะฮะ
อ๋อบอย
จำได้ไหมคุณบอยนายเอ็น
จำได้คุณบอยไงเออคุณบอยเป็นบูลด็อกคุณบอยเป็นบูลด็อก
อะไร
อะไรคือ
นางเลี้ยงเป็นบูลด็อก
อ่ะ
อ๋อ
นางเลี้ยงเป็นบูลด็อก
อ๋อ
ปรากฏว่า
ค่ะเจ๊
เขาก็บอกว่าไม่ได้เลิกกัน
อืม
ไอ้ที่ unfollow กันน่ะก็เพราะว่าเหมือนแบบว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งเรื่องราวส่วนตัว
ค่ะ อ่า
แล้วก็ครั้งนี้ Sarah ก็พูดบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ follow กันอยู่แล้วอันนี้ Sarah พูดนะบอกว่าไม่ได้
เออ
follow กันอยู่แล้วแล้วก็ที่ผ่านมาเขามีอินสตาแกรมส่วนตัวของแต่ละคนเอาไว้คุยกัน
อืม
เขาบอกแบบนี้
เป็น private Instagram
private Instagram จ้ะไว้คุยกันอันนี้ทางฝั่ง
เหรอ
Sarah พูดแบบนี้นะคะ
นะหรือแม้กระทั่งเขาก็พูดว่าเฮ้ยสถานการณ์โควิดจะต้องแต่งงานกันเนี่ยเมื่อเดือน
กุมภา
กุมภาพันธ์ แต่ปรากฏคนไปดูว่าเด็กเนี่ยเด็กวาดิมเนี่ยอยู่เมืองไทยถึงมีนาคมด้วยซ้ำไป
วาดิม
เออ
อยู่เมืองไทยถึงมีนาคมทำไมถ้าจะแต่งมาแต่งตั้งนานแล้ว ถูกป่ะ
เนี่ย
เออ
เขาก็ว่าอย่างนั้นปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังรักดีกันดีใช่ไหมที่เขาตอบวันนี้เขาตอบว่าไง
ค่ะ
อืม
ก็คือ Sarah ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ยังรักกันดีอยู่แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีการแบบ FaceTime คุยกันแล้ววาดิมก็ยังคุยกับลูกสาวอยู่เลยแล้วก็คือตั้งใจว่าจะคบกันเหมือนแต่งงานกันเป็นครอบครัว
ค่ะ
ฮะ
อืม
แบบนี้แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องของคอนโด ที่ไมค์ให้อยู่เนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมาตอนที่คบกับวาดิมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่คอนโดไมค์เขาไปอยู่คอนโดวาดิมแม็กซ์เวลก็อยู่ที่นั่นด้วย
ค่ะ
อ๋อเหรอ
และคนที่คนของไมค์ไปเจอเนี่ยจริงๆแล้วคือลุงเขาไปช่วยขนของ
อ่ะเขาบอกล่าสุดชาวเน็ตก็เมาส์ว่าที่นางลอกแชทปลอมวาดิมมาน่ะ
อืม
ไม่เอาคือไม่ใช่คือแชทจริงที่เพจเขาเอามาแหก Sarah คือแต่นางอ่ะเอาแชทที่บอกว่าคุยเรื่องแต่งงานเมื่อวันที่20ธันวาคม
อืม
2019คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมาออกเพราะไม่อยากว่าเอาง่ายๆคือนางโดนหลอกอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม
มาหลายครั้ง
ค่ะ
ครั้งหนึ่ง จำคริสเตียนได้ไหมหนู
จำได้
คริสเตียนที่ไปลอนดอนกัน
จำได้
ความฝันชีวิตกำลังจะจบเหมือนดิสนีย์
ว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น
อ่ะจำได้ไหม
อืม
จำได้
แล้วก็วาดฝันว่าจะไปแต่งงานกันใช้ชีวิตยังกับแบบเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์
อืม
ปรากฏว่าก็ไม่ได้แต่ง
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะนางเสียหน้าไม่ได้
อืม
อืม
ว่าผู้ชายไม่เอาก็เลยต้องมาสร้างนิยายหลอกตัวเองเนี่ยแหละหลอกคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
อืม
จนแบบว่าเหมือนไอจีวาดิมเนี่ยเราไปพบว่าวันนี้ตัววาดิมเองเนี่ยเขาก็โพสต์ล่าสุดมีคนแหมเขาก็งง
อืม
ค่ะ
เขางงคนไป congratulation คนไทยเขาชอบอยู่แล้วเธอแสดงความยินดี
ทัวร์ ลงแบบชม
ทัวร์
มีภาษาไทยไปด้วยว่า
ลงนิดนึง ยินดีด้วยนะได้ลูกคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ได้ลูกคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแบบยินดีด้วยจะแต่งงานกับ Sarah จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ปรากฏว่าตามที่ก็ เขาบอกว่าหากพ้นโควิดเนี่ยน่าจะมาแต่งงานกันยินดีด้วยเดลูกสาวคนใหม่
นี่ไงเธออ่านสิเธออ่าน
นะครับ สารพัดเลยฉันนั่งดูแล้วตั้งแต่ข่าวใส่ไข่แล้ว
เออเธออ่านสิ
อืม
ปรากฏว่าบางคอมเมนต์บอกยินดีด้วยนะที่จะแต่งงานเร็วๆนี้
เออ
บ้างก็สอบถามวาดิมว่าเฮ้ยมีลูกกับ Sarah จริงหรือเปล่า You have a baby with Sarah หรือเปล่า
นี่เจ๊
อืม
ฮะ
แต่ประเด็นมันอย่างนี้นะคุณผู้ชมพี่ดาด้า
ฮะ
ฮะ
คือในเวลาต่อมาโลกในโซเชียลเนี่ยก็มีแชทที่อ้างว่าเป็นการสนทนาของวาดิมหลุดออกมา
อืม
โดยในแชทนะครับคุณผู้ชมบอกว่าวาดิมเนี่ยใช่พ่อของเด็กในท้อง Sarah หรือไม่
อืม
นี่ไง
วาดิมก็เลยตอบกลับประมาณว่าไม่แน่ใจว่าใช่ลูกของตัวเองหรือไม่และต้องการตรวจ DNA
อืมอืม
นี่
นี่ไงอันนี้คือล่าสุดปรากฏมีหนุ่มปริศนาคนหนึ่งฮะ
ค่ะ
วันนี้โผล่ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
มาในภาพ เป็นภาพหนึ่งที่ทวิตเตอร์เนี่ย
อืม
ถูกแชร์เป็นอย่างมากซึ่งภาพเนี่ยเป็นหนุ่มปริศนาคนหนึ่งกินข้าวร่วมกับ Sarah แล้วก็มีหลานด้วยก็คือแม็กซ์เวลล์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรูปคือหนุ่มปริศนาคนนี้กำลังกอดแม็กซ์เวลล์อยู่ซึ่งรูปเนี้ยลงไปเมื่อประมาณวันที่
อืม
20 กันยายนที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
พร้อมกับมีข้อความว่าไม่เล่น Facebook มา 5 วันเปิดมานะฮะ มาใน feed
มาในฟีดมาในฟีด
มีแต่ มาใน feed นะฮะไม่ใน feed ใช่ไหมเขาเขียน feed
ฟีด
ฮะ
มาในฟีด
มาใน feed
อ่า
อืม
มีแต่คนด่าคนเก่าให้ฟังก็ขำๆดีในที่สุดเนี่ยภาพที่นางสร้างมาก็ทลายฮะ
ค่ะ อืม เออ
อืม
และตัวตนที่แท้จริงก็เปิดเผยให้โลกได้ยลโฉม
ค่ะ
ทำให้ตัวเองทั้งนั้นน้องเอ๋ย
อืม
คงไม่มีใครสงสัยแล้วว่าทำไมพี่ถึงเดินจากมา
ค่ะ
ชายผู้นี้นางบอกว่ารู้ไหมฮะ
อืม
นางเคยเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
ค่ะ
นางเคยเป็นคนขนของ
อืม
แล้วนางก็เคยเป็นคนจ่ายเงินมาก่อน
อืม
แล้วก็มีแฮชแท็กยุยงแกคิดถึงพี่นะครับ
อืม
ซึ่งหนุ่มคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดานะ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏคนก็ไปขุดว่าผู้ชายคนนี้คือใคร
ครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นถึงกราฟิกระดับฮอลลีวูดฮะ
โอ้โห
อืม
ทำกราฟิกระดับโลกเป็นผู้อยู่เบื้องหลังหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องฮะเป็นผู้ผลิตผลงานคอมพิวเตอร์กราฟิกชื่อดังระดับโลกเนี่ยรวมแล้ว26
ค่ะ
ชิ้น
อืมอืม
โอ้โห
คนคนนี้ แล้วก็มีแหล่งข่าวเมาส์อีกว่าสาเหตุที่ชายคนนี้ได้เลิกกับเอาง่ายๆฉันกลัวเพราะเดี๋ยวหมายศาลมาอีกนะฮะซอโซ่
ต่อโซ่เนาะ
ไม่ทันแล้วมั้งนะฮะที่ได้เลิกกันไปเนี่ยก็เพราะว่าซอโซ่เหมือนเดิมกลับไปหนังแล้วมีการคบซ้อน
อืม
อืม
มีการคบซ้อนนะครับกับหนุ่มหล่อที่เคยกิ๊กกันมาก่อนก็คือ
คริสเตียน
คริสเตียน
อืม
อืม
ที่ไปลอนดอนด้วยกันไง
อืม
พอคนเนี้ยที่เป็นกราฟิกระดับโลกจับได้
ค่ะ
อืม
ก็เลยขอเดินออกมาเอง
อืม
ล่าสุดทวิตเตอร์ไปขุดเรื่องราวเก่าๆมาว่ายังไง
เขาก็บอกว่า Sarah เนี่ยมีอยู่หนึ่งประเด็นนะคะที่น่าสนใจก็คือข่าวนี้สัมภาษณ์โดยผู้จัดการออนไลน์นะคะเขาก็ไปขุดข่าวเก่าลงสัมภาษณ์ไว้เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมเมื่อปี 62 Sarah เนี่ยให้สัมภาษณ์สรุปนะประมาณว่า Sarah เนี่ยยังไม่ตอบว่าเลิกหรือไม่เลิกกับคริสเตียนบอกว่าขอบอกว่าไม่เรียกว่าโสดละกันแต่ขอเรียกว่าแบบปกติใช้คำพูดแบบนี้ส่วนความสัมพันธ์ในแบบแค่รุ่นน้อง Sarah ตอบแบบนี้บอกว่าแค่เพื่อนกันค่ะเป็นน้องถามว่าสนิทไหมก็สนิทกันหลายคนเด็กๆเนี่ยในแบบก็เป็นรุ่นน้องพาเที่ ยวพาอะไรสนิทกันหลายคนเมื่อก่อน Sarah สัมภาษณ์แบบนี้แล้วก็บอกเลยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีผู้ชายทีละหลายคนไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้แล้วก็คบคนใหม่เนี่ยก็ต้องเคลียร์คนเก่าก่อนแต่ไม่อยากเปิดเผยเรื่องความรักแล้วไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวเนี่ยเป็นเรื่องสาธารณะวุ่นวายซึ่งคนก็ไปขุดข่าวเก่าของ
อืม
Sarah เนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะเขาไปค้นข่าวเก่าๆในแบบรุ่นน้องในข่าวก็คือพ่อลูกคนที่สองณปัจจุบันนี้ข่าวนี้มันเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว
อืม
นะตอนนี้เนี่ยลูกของ Sarah คนที่สองเนี่ย2 เดือนแล้วแปลว่า Sarah ต้องตั้งท้องตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว
พฤศจิกายน
เราก็เลยงงว่าทำไมตอนนั้นยังคบกับคริสเตียนอยู่แล้วก็บอกว่าวาดิมเป็นแค่นายแบบรุ่นน้องที่รู้จักกันไปเที่ยวด้วยกัน
ค่ะ
โอ้คนเวลาไล่ไทม์ไลน์มันน่ากลัวเนาะ
เออ
ใครบอกว่าใครไล่ทำโอ้ยอีนัทเทพดีนะที่มึงเป็นดารายุคนี้
นะ
<laughs> ทำไมคะ
ฮะอีเทพอีนัทแกโชคดีที่เป็นดาราดูสิเวลาเขาไล่ไทม์ไลน์กันทีฉันกลัว
น่ากลัวนะ
น่ากลัว
ชาวเน็ตเนี่ยน่ากลัวเห็นไหม
ขุดได้อะมันขุดได้
จริง
เขาเอาสุดนะเธอบอกก่อนนะอย่าไปมีปัญหากับเขานะ
ๆดีแล้วล่ะที่แกมีลูกแล้วไอ้นัทเทพอีจริงๆ
ใช่ แต่งงานมีลูกแล้ว
ดีแล้ว
จริงๆนะอีเฟยน่ะมึงระวังตัวยุคลูกรุ่นขุดเนี่ย
มีลูกมีครอบครัว
ยุครุ่นขุดเนี่ย ปรากฏว่าคุณดูสิเขานับกันไปเลยว่าท้องตอนไหนไปคบกับใครตอนไหนไทม์ไลน์ตอนไหน
อืม เป๊ะหมด
โอ้โหคุณเก่งจริงๆชีวิตส่วนตัวคุณรู้ขนาดนี้แล้วไหมฮะเนี่ย
แต่ชาวเน็ตไม่รู้เรื่องคุณเพราะคุณลากมาบ้านให้คนพามา 3,000
แล้วเขาไม่เคยลงสื่อไม่เคยลงโซเชียลเลย
ไม่ได้ไม่มีโซเชียลไม่รู้เพราะบ้านคุณหลังใหญ่ไง
เงียบจ้ะ
<laughs> ชาวเน็ตไม่รู้หรอก
หรอ 3,000 แล้วหรอเมื่อก่อนมันบอก 2,500
3,000 แล้วก็ไล่กลับบ้างมันราคาไม่ดี แต่ไม่เป็นไรไม่มีใครรู้แล้วต่อ
อ่ะต่อ
แล้ว Sarah
เดี๋ยวกูด่า Sarah เสร็จกูจะด่ามึงที่เวลา12,000มึงจ่ายเด็กผู้หญิงแล้วมึง
โอเคขอโทษเจ้า Sarah ต่อแล้วคนรอดูเร็ว
สำหรับประเด็นเรื่องลูกสำหรับ Sarah น่ะน่าจะหาหนทางจบลงได้แล้วฮะล่าสุดเอาจริงๆไอ้ไม้มันยอมแพ้แล้ว
อืม
วันนี้มันคุยปุ๊บมันก็บอกว่าพี่สงสารเด็ก
อืม
สงสารแม็กสงสารมาก
นางร้องไห้
เพราะว่า เอาจริงมันก็ร้องไห้แหละมันคุยกับฉันน่ะ
อืม
อืมอืม
นึกออกมาก็เหมือนพี่น้องคุยกันน่ะเราก็เห็นมันตั้งแต่เด็กๆไหม
อืม
ค่ะ
อืม
ถูกป่ะฉันเห็นมันแต่มันวิ่งเล่นน่ะ
ใช่
อืม
อืม
จนมันมีลูกอ่ะก็เหมือนพี่น้องคุยกันนั่นแหละ
อืม ค่ะ
แต่มันก็ไม่เล่ารายละเอียด
ค่ะ
มันก็บอกพี่มันเหมือนศึกแย่งลูกไปแล้ว
อืม
แล้วแบบว่าปุ๊บในที่สุดเนี่ย มันเกินกว่าที่แบบว่าจะต้องมานั่งยกสาดโคลนกันไปสาดโคลนกันมา
ใช่
อืม
พวกเขาไม่เอาอะไรละ
ค่ะ
เรื่องไม้รับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ยมาตลอด10 ปีอันนี้เพื่อนเขาก็ออกมาช่วย
ค่ะ อืม
ว่าตอนนั้นที่ไม้ทำบัญชีออกมา10 ล้าน
อืม
อ่า
มันไม่ถึงเพราะค่าเทอม800,000เนี่ยมีปีสุดท้ายซึ่งค่าเทอมเด็กอินเตอร์มันก็ราคาเท่านี้อยู่แล้วเขาบอก
ค่ะ
อืม
แค่นี้
อืม
นะครับ
อันนี้เพื่อน Sarah นะเพื่อน Sarah ออกมาแฉ
เพื่อน Sarah เขาบอก นะครับแต่ไหน ไหนแต่แล้วถ้าคุณมีปัญหาแล้วจะย้ายลูกไปเรียนระบบไทยที่มีคุณภาพก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือคุณมาบอกวันที่โรงเรียนไทยบางที่ปิดรับสมัครไปแล้ว
ครับ ครับ
ปีนี้โควิดฮะเขาไม่มีปิดหรอกฮะถูก
ฮะ
อืมอืม
ต้องไหม ปีนี้มีกรณีพิเศษเยอะฮะ
ใช่ครับ อืม
อืม
ส่วนเรื่องค่าคลอดบุตร400,000แล้วก็เรื่องเงิน 30,000 น่ะไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หาในตัวผู้หญิง
ครับ
ก็ถูก
ก็อืม
ซึ่งตอนแรกไหมให้เงินจำนวนเท่าไหร่น่าจะรู้อยู่แก่ใจเรื่องความจริงแล้วเงิน 30,000 บาทไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตใจกลางเมือง
ไม่แต่ถ้าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ค่ะ
ถ้าไม่รับผิดชอบค่าเทอมค่านู่นค่านี่ค่าคนขับรถค่าแม่บ้าน30,000 บาทใช้ส่วนตัวเราว่าพอนะ
ก็จบ พอ
เออพอ
เหลือเฟือเลยอ่ะค่ากินค่าอยู่ 30,000 บาทโดยที่ไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆอ่ะพอ
ยังไงก็พอ อืม อืม
เอาจริงป่ะ
อืม
นางรับซื้อขายของตามรายการก็ถ้าสมมติเอาจริงอ่ะมันก็ได้แล้วหรือเปล่าวะ
เออ
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
จริง
เรื่องเซ็นรับรองบุตรเพื่อน Sarah ตอบตั้งตอนแรกที่เกิดเลยว่านักข่าวเนี่ยถามไหมว่ากลัวหอบอยู่ดีกลับมาหอบขึ้น
เออ
อ่ะถ้าวันนี้คลิปเสียงนั้นอ่ะไอ้ไม้ไม่ได้เป็นคนปล่อยนะฮะ
อืม
ฝั่ง Sarah เป็นคนปล่อย
อุ้ย
ปรากฏว่าคุณฟังดีๆว่าตอนแรกที่ไม่เซ็นรับรองบุตรอ่ะเพราะอะไร
อืม
คือหนึ่งน่ะรู้อยู่แล้ว
อืม
ว่าครั้งแรกอ่ะมันไม่มีการท้อง
อืม
อืม
ถามว่าวันนั้นรู้เอาจริงฉันจัดวิทยุอยู่ตอนนั้นอะ
ค่ะ
รู้
อืม
เหรอ
เพราะตอนนั้นอีก๊อฟอีไมค์เพิ่งมาเล่นละครตอนเราเปิดช่องใหม่ๆจำได้ไหมล่ะ
อืม จำได้จำได้
เธอว่าใครปล่อยคลิปอ่ะ
ฮะอ่ะไม่คิดกูพูดไปแล้วมึงโง่สมองสั้นหรืออะไรฮะ
ไม่อยากย้ำอีกทีนึงไง
<laughs>
ใครปล่อย
คดีเก่ามึงจบยังฮะ
โอเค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 
ปรากฏว่าเอาจริง
เออ
ปล่อยคลิปออกมาปรากฏว่าตอนแรกคิดว่าคลิปเนี่ยมันจะน่าจะเป็นผลบวกสำหรับฝ่ายหญิง
อืม
ถูกต้องไหมปรากฏทำไปแล้วมันเป็นลบนะฮะ
อืม
มันเป็นลบเพราะอะไรกลายเป็นว่าผู้ชายอ่ะเขารู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า เอาจริงแกจะไปหลอกอะไรนะไปหลอกอะไรอีสองพี่น้องเนี่ยเรื่องออนไลน์อ่ะมึงไม่มีวันหลอกมันสำเร็จเพราะมันน่ะคือนักสืบออนไลน์กันเลย
อืม ใช่
ทั้งอีก๊อฟเนี่ยตัวแสบสุดอีก๊อฟเนี่ยแหละอยู่กับออนไลน์24ชั่วโมงอยู่กับทวิตเตอร์24ชั่วโมง
อืม
ไม่ก็คือชาวเน็ตพูดอะไรป่ะถ้าเปรียบเทียบกอล์ฟไมค์เนี่ยกอล์ฟก็จะเหมือนมุอะไรนะมุตา
เออ
มุนินกับมุตาที่แบบอีกคนนึงร้ายอีกคนนึงแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์
แค่อีไม้เป็นคนนิ่ง
ค่ะ
อีก๊อฟมันควบคุมสติอารมณ์บ้าๆบอๆมันยังมีอารมณ์เสียบ่อย
เออเออ
นึกออกป่ะแต่
ค่ะ
อืม
อีไม้มันจะนิ่ง
เออ
อืม
ปรากฏว่าเอาจริงๆคือเรื่องออนไลน์มันรู้มาตลอด
ค่ะ
อืม
มันรู้ตอนนั้นมันก็เลยมีข่าวออกมาไงว่าท้องจริงหรือเปล่าไง
อืม
อืม
จนในที่สุดตรวจ DNA ปุ๊บ
อืม
ตรวจไปตรวจมารู้ว่าเป็นลูกเด็กมันจะเซ็น
อืม
อีไม้จะเซ็น
ค่ะ
ปรากฏว่าเซ็นไปเซ็นมาปุ๊บ Sarah อะไรหรือเปล่าที่เป็นคนบอกว่าอย่าเพิ่งเซ็น
อืม
รอหลานโตรอแม็กซ์เวลโตก่อนให้ลูกเลือกเอง
อ๋อ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ย ทำไมถึงแบบว่าวันนี้มาต่อรองอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังในมุมอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เรื่องพี่เลี้ยงแล้วก็แม่บ้านคนขับรถเขาเพื่อน Sarah เขาว่ายังไง
คือความต้องการ คือเพื่อน Sarah เขาบอกว่าความต้องการก็คือเรื่องพี่เลี้ยงแล้วก็แม่บ้านคนขับรถเพื่อให้ Sarah เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนประมาณแบบเด็กในอินเตอร์ก็ต้องการตรงนี้ไงนึกออกไหม
ปกติเด็กอินเตอร์
เขาบอกว่าเอาง่ายๆว่าเด็กอินเตอร์เนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้วก็มีคนขับรถมีพี่เลี้ยงมีแม่บ้านขนาดเด็กโรงเรียนไทยบางคนก็ยังมีชีวิตแบบนี้ถ้าเขามีกำลังจ่ายพอ
เออ ถูก อืม ถูกต้องพี่
ประมาณนี้แล้วก็เรื่องที่เพจที่ข่าวว่า Sarah เนี่ยเบิกเงินทุกอย่างเลยแม้กระทั่งค่าถุงเท้าของแม็กซ์เวลก็เบิกแล้วก็รวมถึงค่าจิปาถะนู่นนี่อะไรเงี้ยเพื่อน Sarah เขาก็ตอบบอกว่าทำไมไม่บอกเหตุผลจริงๆล่ะว่าทำไม Sarah ต้องเบิกและบิลค่าน้ำค่าไฟที่หลุดออกมาที่คนมาโพสต์กันอะไรประมาณนี้นะที่จากเพจดังเอามาโชว์เนี่ย
อืม
ตู้จดหมายคอนโดอ่ะที่ Sarah ที่ไมค์ให้ Sarah อยู่เนี่ย Sarah ไม่เคยมีกุญแจตู้จดหมายที่คอนโด
อืม
ทำไมบิลนั้นถึงอยู่ในตู้จดหมายคอนโดแล้วก็ถึงไปแบบไปโผล่ในเพจได้
เรื่องผู้ชายเขาตอบไปแล้วว่าเป็นแฟนป้าใช่ไหมฮะที่ตอนนั้นบอกว่า
อ่า
อืม
เข้าไปอยู่แล้วเจอผู้ชายคนอื่นอยู่เขาก็ออกมาว่าเป็นแฟนของป้า
อืม
ป้ามาช่วยเก็บของ
ค่ะ
ถูกต้องไหม
อืม
เรื่องการรับรองบุตรก็บอกว่าเพื่อน Sarah บอกว่าเกิดการรับรองบุตรร่วมกันน่ะไม่เคยมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม้น่าจะรู้ตัวดีว่ามีเจตนาอะไรปกครอง ร่วมดัง
ร่วมอ่ะ
เช่นที่บอกสื่อจริงหรือเปล่า
ครับ
อืม
เรื่องที่มีคนโพสต์ทวิตเตอร์เปรียบเทียบนิทานนางยักษ์เพื่อน Sarah ว่าไงฮะ
เพื่อน Sarah บอกว่าก็น่าจะมีคนเข้าใจผิดแหละในเจตนาของคนเป็นแม่ที่มีต่อลูกนะคนเป็นแม่เนี่ยต้องออกมาพูดความจริงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะนำสถานการณ์นี้ไปเปรียบเทียบกับการที่ถ้าอีกฝ่ายได้ปล่อยมือลูกก่อนเพราะว่าไม่อยากให้ลูกเจ็บคือฝ่ายที่รักลูกแล้วก็เป็นพ่อหรือแม่ตัวจริงน่ะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเพราะเราว่าเรื่องนี้มันเป็นมากกว่านั้นน่ะประมาณนี้
อืม ครับ
เรื่อง Sarah ไปปาร์ตี้เหรอเธอเพราะนางบอกว่าไงลูกหลับแล้วนางก็ต้องใช้ชีวิตส่วนตัวบ้าง
อันนี้เพื่อนเขาบอก
เออ
อันนี้เขาก็บอกว่า เวลา Sarah ไปปาร์ตี้ส่วนใหญ่ก็จะไปฟรีไม่ได้ใช้เงินเพราะว่าเขาจะมี
ครับ
offer ปาร์ตี้น่าจะมี offer แบบว่าเป็นแบบเซเลบไปร่วมงานหรืออะไรประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานฟรีที่แบบว่าไปทานฟรีได้ไปปาร์ตี้ฟรีได้บอกแล้วผิดตรงไหนกับการที่เมื่อลูกหลับแล้วแม่ก็อยากใช้ชีวิตส่วนตัวไปปาร์ตี้คนปาร์ตี้ไม่ใช่คนเลว
อ๋อ อ่า ค่ะ โอ้โห
เพื่อนเขาบอกแบบนี้
ก็ถูกนางก็พูด
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้คนเลว
อืม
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 เนาะ
นี่ไง
อ่ะ นี่แหละฮะดราม่าที่จริงเตรียมข่าวเยอะแยะเลยฮะ
เออ
ค่ะ
ไม่ได้เล่าแล้วฮะหมดเวลา เก้งเผือกกวางเผือกไปดูที่อื่นเอาเองแล้วกันฮะไม่เล่าแล้ว กวางเผือกคงไปเกิดแล้วล่ะป่านนี้
เธอ
ไม่ทันเล่าสักวันทีมงานก็เตรียมข่าวให้ฉันทุกวัน
วัน นี้ Sarah ไปกี่นาทีอะวันนี้
คุณแม่
ฮะ
30 นาที
พูดถึง Sarah ปวดหัวใหญ่เลย หนึ่งเบรกนะเธอ
แกล้งเผือกกวางเผือกเอาไว้ก่อนแล้ว
ฟังเจ๊มดพูดอ่ะเธอเกือบครึ่งชั่วโมงปรากฏว่า เกือบ100 คำนะเธอนะฉันนับอยู่นะ เธอพูดพอๆเกือบ100 คำ